เอาครับพี่น้องครับ อันนี้จากคลิปที่ผ่านมาเนาะครับ อันนี้พวกผมสิเฮ็ดไม้ครับ สมมุติว่าหน้า 5 หน้า 5 เนาะครับ ก็คือ 5 นิ้วแหละครับ หน้า 5 นิ้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะ พี่น้องก็สิเบิ่งตลับเมตรเป็นอยู่เนาะ อันนี้กรณีกินเส้นนอก ผมสิเผื่อไว้เซนหนึ่งครับ เดี๋ยวช่างเบ้นเขาสิปฏิบัติการเฮ็ดไม้แทกเนาะครับ หรือบางท่านอาจสิมีไม้แทกสำเร็จเฮ็ดมาครับ อันนี้คือเฮ็ดแบบบ้านๆ เลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้คือว่าช่างเพิ่นวัดไว้แล้วครับ นี่ครับ เบิ่งตลับเมตรเนาะครับเนาะ ครับ เผื่อไว้เซนหนึ่งเนาะครับเนาะ เอา บัดนี้ผมสิตีเส้นครับ ต้องเฮ็ดสองอันเด้อครับ สมมุติว่าไปสองคนครับ เอา อีกอย่างนะครับ ช่างครับ ครับ เอา พอได้แล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้ ปักเต้าครับ นี่เนาะครับ ปักเต้าผมครับ หาจังไดก็เห็นเนาะครับ นี่เด้อพี่น้องอยากไปเฮ็ดเลียนแบบก็ได้ครับเนี่ย บ่ได้ซื้อครับ เสียกนี่ก็ไปซื้ออยู่นำร้านสังฆภัณฑ์เด้อครับเนี่ย เทคนิคนี่คือว่าพี่น้องเลื่อยไม้หน้า 5 หน้านิ้วครึ่งเนาะ ทีแรกพี่น้องเนี่ย ไม้ส่ำนี้ก็ได้ตับเดียวแล้วครับ ทีแรกพี่น้องวางกลางก่อนเด้อ เอา ช่างในช่างเบ้นนั่นดีดน้อยหนึ่งนะครับ เบาๆ เนาะครับเนาะ เอาครับ หลังจากนั้นพี่น้องสังเกตว่าไม้นะครับ ไม้ที่ว่าเฮ็ด ที่เฮ็ดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ พี่น้องสังเกตว่า นี่เนาะครับเนาะ ให้ไม้เนี่ย เฮาเล็งด้วยสายตาครับ ให้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางเส้นครับ นี่ครับเนาะ บัดนี้ก็สิตีเนาะครับ เฮาขยับเส้นเข้ามาครับ นี่ครับ เอา บัดนี้นายช่างสิตีครับ นั่นครับ เรียบร้อยครับ บัดนี้ก็พยายามเนาะครับเนาะ คือเก่าแล้วครับ อ้าว เอา เดี๋ยวเด้อครับเด้อ ครับ เอา บัดนี้นายช่างตีครับ เรียบร้อยครับ อันนี้คือว่าเฮา เส้นนี้ เส้นแน่เนาะครับ เส้นที่เฮากลางๆ นี่ เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิเลื่อยเด้อครับ มันเป็นเส้นที่ว่าเฮากำหนดครับ หาศูนย์กลางมันก่อนเนาะครับเนาะ ทีนี้ผมสิเลื่อยครับ เฮาพยายามกินข้างเส้นเนาะครับ เดี๋ยวนายช่างเบ้นสิถ่ายเบิ่งครับว่าให้บามันจี้อยู่บริเวณใดเนาะครับเนาะ เบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ เอาครับ ไม้ที่เฮาเฮ็ดนี่เฮาเก็บไว้เด้อครับ มันค่อยบ่ได้เฮ็ดดูเฮ็ดบ่อยนะครับ อันนี้บ่ทันเลื่อยเด้อ ผมสิให้พี่น้องเห็นว่าบาเฮาจี้อยู่บริเวณไหนครับ เก็บใส่ถุงไว้นำนะครับ ไม้เนี่ย พี่น้องเนี่ย สังเกตว่าถ่ายใกล้ๆ แล้วเนาะครับเนาะ ให้เห็นเนาะ เฮาสิให้ริมบาเฮาเนี่ยครับ จี้อยู่ประมาณนี้เด้อครับเด้อ เฮาเดินเส้นไปเรื่อยๆ ครับ เดินไปเดินไปครับ พยายามเฮาเลี้ยงไว้ให้มันอยู่ขอบๆ เด้อครับ พยายามที่สุดครับ เฮาฝึกเนาะครับ เส้นนี้ก็คือกันครับ ให้บามาอยู่ทางนี้เด้อครับ บัดนี้ครับ เนี่ยครับ ลักษณะเดียวกันละครับ เอา เดี๋ยวผมสิเลื่อยให้เบิ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนเนาะครับเนาะ บันทึกแล้วนะพี่